สวัสดีครับเพื่อนๆครับ <coughs> วันนี้ช่างตู่พามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เป็นขั้นตอนท้ายสุดของงานนะครับ ก็คือการส่งมอบงานนะครับ เป็นโกดังอเนกประสงค์นะครับ อาคารอเนกประสงค์นะครับ ของโรงเรียนกันทรลักษ์วิทยาอำเภอกันทรลักษ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ระยะเวลาในการก่อสร้างก็ หกสิบ วันครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็มีทั้งงานที่เป็นงานโครงสร้างงานมุงงานไฟฟ้านะครับ พาเพื่อนๆไปดูนะครับ ก็ถือว่าเร็วมากนะครับในการทำงานนะครับ ใช้เวลาเวลาที่ทำงานในช่วงของพายุเข้าด้วยนะครับ มีพายุเข้าอยู่สี่ลูกนะครับ หลอดไฟก็เป็นหลอดโคม แอล อี ดี สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็สปีดเต็มที่ครับ เพราะว่าเป็นงานในระบบ e-bidding ด้วยนะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็การคืนพื้นที่คืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็จะเป็นพื้นเก่าอยู่ ทั้งในส่วนที่เป็นบานเกล็ดด้วยนะครับ แผ่นโค้งนะครับ น่าจะนำมาใช้ในเรื่องของเป็นโรงอาหารนะครับ ต่อจากในส่วนเก่าเพราะว่านักเรียนก็ค่อนข้างเยอะนะครับโรงเรียนแห่งนี้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการหนึ่งผลงานนะครับ ให้เพื่อนๆดูผลงานนะครับในการทำงานของทีมงานของช่างตู่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามผลงานต่อๆไปของช่างตู่ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ